สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาเปิดไพ่ของ 12 นักษัตรนะคะ ไพ่ข้างหน้านี่คือไพ่ประจำตัวของคนปีนักษัตรนะคะ วิดีโอนี้เป็นของคนที่เกิดนี่เลยค่ะ ปีขาล เป็นไพ่ของคนที่มีบารมีนะคะ เป็นผู้นำกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงนะคะ เป็นคนที่แบบโอ้โหจัดการได้ในทุกสิ่งนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในปี 2567 นะคะ แม่หมอจะเปิดไพ่ 12 ใบนะคะ เป็น 12 เรื่องราวของคุณในปี 2567 นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เราไปดูกันค่ะ 12 เรื่องราวนะคะ เรื่องที่ 1 นะคะ วาสนาของคุณปีนี้ ว้าว ไพ่เทพจันทร์นะคะ ความสวยนะคะ เสน่ห์นะคะ คนใจดี ปีนี้คุณจะมีเสน่ห์นะคะ ทำอะไรเกี่ยวกับความสวยความงามจะดีมากจะปังมากนะคะ แต่ก็ควบคุมอารมณ์นิดนึงนะคะ ปีนี้คุณจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณต้องตัดสินใจ อาจจะมีความสับสนในตัวเองบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรด้วยสติและปัญญานะคะ ในปีนี้นี่คือเทพจันทร์นะคะ ในบางคนเนี่ยปีนี้จะเป็นปีแห่งการได้รู้บางอย่าง หรือได้ทำบางอย่างในสิ่งที่คุณรอคอยด้วยนะคะ ไพ่ใบที่2 เรื่องที่2นะคะ ว้าว ปีขาลก็มานะ เรื่องเงินเลย ปีนี้เรื่องเงินนะคะ จะมีบางอย่างให้คุณต้องจัดการเรื่องการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาวะหนี้สินหรือภาระของการเงินคุณได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจัดการได้นะคะ จะดีมากสำหรับคุณในปีนี้นะคะทีนี้เรื่องที่3นะคะ ว้าว นี่เรื่องที่3มันช่างสอดคล้องกันเหลือเกินนะคะ หลักฐานบ้านช่องนะคะ อะไรที่เป็นภาระของคุณทั้งหลายแหละ ถ้าคุณจัดการได้นะคะ คุณจะมั่นคง มีที่ มีทรัพย์ มีสิน มีความมั่นคง หลักฐานบ้านช่องนะคะ ดีมากนะคะ ปีนี้เป็นปีแห่งการได้รับทรัพย์สินนะคะ ว้าว ดีจังเลย บ้านช่องนะคะ คุณจะมีความมั่นคงแล้วนะปีนี้ เรื่องที่4นะคะ มีความกดดันเกี่ยวกับพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ พ่อแม่ญาติพี่น้องเนี่ยนำมาซึ่งความกดดันให้คุณเหมือนกันนะคะ ปีนี้อาจจะแบบโอ้โหวุ่นวายใจสับสน มีเรื่องให้ต้องคิดเกี่ยวกับพ่อแม่ญาติพี่น้อง หรือ คุณจะต้องจัดการภาวะอย่างที่บอกเลยคุณต้องจัดการภาวะภาระหรือหนี้สินอะไรบางอย่างและมันจะมีความเกี่ยวข้องกับพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ เรื่องที่4เกี่ยวกับพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะจะนำมาซึ่งความกดดันให้คุณนะแต่มันเป็นระยะสั้นๆนะอาจจะเป็นช่วงต้นปีนะคะถ้าคุณจัดการได้เนี่ยความมั่นคงเกี่ยวกับหลักฐานบ้านช่องที่ดินนะคะ จะเป็นไปในทางที่ดีมากนะคะเพราะฉะนั้นต้นปีจัดการให้เรียบร้อยนะคะเรื่องที่5บริวารหรือเพื่อนฝูงคนรอบข้างจะนำมาซึ่ง ช่องทางใหม่ๆทางการงานและการเงินของคุณนะคะว้าวไพ่ใบนี้ดีนะคะใครมีเพื่อนเนี่ย สร้างความสัมพันธ์เข้าไว้นะคะหรือพบเจอ คนใหม่ๆบริวารรอบข้างของคุณนะคะ สร้างความสัมพันธ์สร้าง connection เข้าไว้และมันจะนำมาซึ่งช่องทางทำมาหากินของคุณไพ่ใบที่6นะคะโอ้โหแต่นะคะช่วงปีนี้อุปสรรคของคุณคือการหมุนเงินนะคะปีนี้คุณอาจจะต้อง โอ้โห หมุนเงินหน่อยนะคะอุปสรรคของคนคือเรื่องการเงินการหมุนเงินอาจจะไม่ค่อยคล่องในปี 2567 นะคะนี่คืออุปสรรคนะคะบางทีคุณจะรู้สึกแบบ สับสนวุ่นวายใจเครียดกดดันเรื่องภาวะหมุนเงินหรือจะหาเงินที่ไหนมาต่อเติมเสริมสร้างธุรกิจของคุณนะคะหลับตา <laughs> แต่บอกแนะนำนะหลับตาและมีสตินะคะคุณจะคิดได้นึกได้ ว่าคุณจะ หมุนเงินในช่องทางไหนต่อเงินแบบไหน เพื่อลดความกดดันนะคะคุณจัดการได้อยู่แล้วอย่างที่บอกเลยว่าเรื่องที่2นั้นเกี่ยวกับภาระเกี่ยวกับการเงินนะคะคุณจะจัดการได้ไม่ว่าภาวะหมุนเงินนั้นไปในแบบรูปแบบไหนนะคะคุณจะคิดได้ในนาทีสุดท้ายด้วยนะว่าเราจะทำยังไงหมุนเงินท่าไหนนะคะยังไงก็ผ่านไปได้ทีนี้เรามาดู ใบที่7ใบที่7นะคะเป็นตำแหน่งของคู่ครองความรักนะคะความรักของคุณเนี่ยอาจจะมีความสับสนวุ่นวายใจหน่อยนะเอ๊ะอยากเริ่มต้นความรักใหม่ๆแต่มันมีความสับสนไม่แน่ใจคบดีไหมไปต่อดีไหมเกี่ยวกับการเดินทางนะคะอาจจะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ยกย้ายนะคะหรือเจอคู่ครองเจอคนรัก จากการเดินทางถ้าใครโสดนะคะวาจาพูดในทางที่ดีใช้เหตุและผลในการคุยกันนะคะใครที่มีคู่อยู่แล้วไม่งั้นอาจจะมีความกดดันให้กันถ้าคุณไม่ใช้เหตุผลหรือคำพูดของคุณ มันนำมาซึ่งความกดดันอะเพราะฉะนั้น ระวังคำพูดนะคะ ปีนี้มีเกณฑ์โยกย้ายถิ่นฐานโยกย้ายบ้านช่องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้านด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูใบที่7 7หรือยังใบที่8สิ <laughs> เรื่องที่8นะคะเรื่องที่8ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงนะคะให้ระวังนะคะช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดนะคะผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดเกี่ยวกับสุขภาพผ่าตัดความสวยความงามก็ให้ระมัดระวังนะคะอาจจะไม่ได้ดั่งใจหรือ ไม่เสร็จในครั้งเดียวอ่ะคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์ยืดเยื้อผ่าตัดรอบ2รอบ3ได้เหมือนกันนะคะระมัดระวัง โจรขโมยโดนหักหลังโดนหลอกด้วยนะคะอันนี้ ระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะเน้นเรื่องสุขภาพนะคะเรื่องที่8นี่คือเรื่องสุขภาพนะคะการต้องเข้าโรงพยาบาลการผ่าตัดนะคะ เกี่ยวกับ ช่องท้องหลังนะคะระมัดระวังด้วยเนาะใบที่9นะคะเรามาดูกันเรื่องที่9ว้าวเรื่องที่9เกี่ยวกับครอบครัวความสุขของคุณนะคะคือครอบครัวอยากให้ครอบครัวมีความสุขอยากอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะคะเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ด้วยกันแล้วจะมีความสุขนะคะหรือแม้แต่งานใดๆถ้าคุณทำกับครอบครัวทำกับเพื่อนฝูงหรือทำเป็นกลุ่มคุณจะประสบความสำเร็จไปในทางที่ดีมากนะคะ ว้าวความสุขของคุณความสุขความสมหวังคือความสำเร็จและครอบครัวนะคะ เป็นอะไรที่ดีมาก เรื่องที่ดีๆนะคะมันจะเป็นความสำเร็จที่แบบ รวดเร็วด้วยนะคะว้าว ความสำเร็จมาแล้วนะคะความสุขของคุณเนาะ ความสำเร็จจะนำมาซึ่งความสุข และครอบครัวนำมาซึ่งความสุขนะคะใบที่10นะคะเรื่องที่10คือหน้าที่การงาน ดูแล้วน่าจะมีเกณฑ์ใครที่อยากเริ่มต้นทำงานอะไรใหม่ๆที่คิดไว้นานแล้วเนี่ย แนะนำให้ทำนะคะเพราะอะไรใหม่ๆเวลาทำแล้วคุณจะมีความสุขและประสบความสำเร็จด้วยเมื่อกี้เพิ่งพูดเลยนะคะความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะทำเกี่ยวกับความร้อนของกินของร้อนนะคะอะไรก็ได้ที่ร้อนๆเกี่ยวกับไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีมาก จะประสบความสำเร็จดีมากแต่คุณต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะอย่ารีบอย่าร้อนอย่าใจร้อนในการทำ ในทุกๆเรื่องนะคะทำและประสบความสำเร็จนะคะเรื่องที่11นะคะ11นะคะ ความไม่เที่ยงนะคะ11เนี่ยความไม่เที่ยงนะคะมัน อยู่ในศีลอยู่ในธรรมนั่งสมาธินะคะจริงๆแล้วลาภยศชื่อเสียงของคุณมันเป็นภาพลวงตานะคะอย่าไปคิดถึงชื่อเสียงลาภยศให้มากนักให้อยู่กลางๆนะคะเดินทางสายกลางนะคะแล้วคุณจะมีความสุข นะคะ แล้วคุณจะมีความแบบ ความสบายใจมากขึ้นนะคะเพราะว่าด้วยขึ้นแบบนี้เลยนะคะสองเรื่องติดกันคือความใจร้อนกับความไม่เที่ยงนะคะถ้าคุณควบคุมอารมณ์ได้หรือไม่ยึดติด อะไรที่รอบด้านนะคะ อย่าไปฟังคำคนคำนินทาหรืออย่าสนใจสิ่งรอบข้างจะดีมากสำหรับคุณนะคะ เรามาดูเรื่องสุดท้าย ไพ่สรุปนะคะ สรุปแล้วชีวิตคุณจะเป็นยังไงในปีนี้ ว้าว การอยู่ดีกินดีนะคะ ยังไงก็ปีนี้นะคะ ขอให้คุณจัดการได้ในทุกเรื่องนะคะทำบุญทำทานด้วยเหมือนกันนะคะ ว้าว ไพ่สรุปของคุณดีมากนะคะทำใจให้สบายนะคะ อย่าใจร้อน ใช้ไฟใช้พลังของคุณคิดไปในทางที่ดีนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขกายสบายใจ ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณยังไงก็ดีในปีนี้นะคะ ใครอยากเริ่มต้นอะไรให้ทำเกี่ยวกับอาหารการกินนะคะ อะไรร้อนๆที่ต้องแบบ ร้านอาหารการกินอยู่ของกิน คุณจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีนี่คือ 12 เรื่องราวของคุณในปี 2567 นะคะ สวัสดีค่ะ